โอ้ใส่ไม่ได้อ่ะ
วาดเอาค่ะอาจารย์
อืม เดี๋ยวนะคะ
ก๊อปวางไม่ได้เหรอคะอาจารย์
เดี๋ยวกำลังดูอยู่ค่ะ เดี๋ยววาดใหม่ดีกว่า อืม อืม ในที่สุดก็ต้องวาดใหม่
บางความอาจจะเป็นที่คนอายุ30
นี่แหละค่ะอาจารย์เวลาพิมพ์ส่งก็จะงงกันอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ ยากจัง เหนื่อยเนอะ
เอาเมาส์วาดไปเหมือนทุกทีที่อาจารย์ทำก็ได้ค่ะ
โอเค ไม่เพราะว่าจะได้ส่งให้
อย่างสวยงามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืมโอเค อันนี้ 0.8
8 0.7
อันนี้ 0.7
0.6
ทีนี้โจทย์บอกว่า
คนอายุ30จะตาย
คนอายุ30
จะตายระหว่าง 50 ถึง60
จะตาย ใช่ พอเขาจะตาย มันก็จะเป็นเส้น เรียบ เส้นไม่ลงแหละ จะตายก็จะให้เป็นเส้นแบบนี้ อันนี้คือรอด อันนี้คือรอด อันนี้คือตาย นะคะ รอด 0.8 รอด 0.7 พอตายเขาไม่รอด ความน่าจะเป็นเขาเหลือเท่าไหร่คะ
0.4 ครับ
0.4 มาได้ไงคะ
1ลบด้วย 0.6 โอกาสรอด มันเท่ากับ 0.4 โอกาสตายครับ
P เท่ากับ1ลบ Q เหรอคะ
ค่ะ ใช่
1ลบ0.6
นิดให้เป็นเหตุการณ์ดีด็อก
เท่ากับ 0.4
ตาย
อายุ50
ตาย
จะตาย ที่60เท่ากับ1ลบ
0.6
0.6
เท่ากับ
เท่ากับ 0.4 ตรงนี้มีใครไม่เข้าใจไหม
ค่ะ
ถามได้ นิดไม่กัดนิดไม่กัด
เป็นเหตุการณ์ดี
ถามว่า อายุ30รอดถึง50แล้วตาย 60ใช้สัญลักษณ์อะไรคะ
P union intersect D
ที่แน่ๆล่ะ EP A intersect B ล่ะ เพราะว่าเขาต้องอยู่รอดถึง50
คืออันนี้อาจารย์ไม่ได้สอนครับ แต่ว่าเป็นความรู้เดิม มันน่าจะ intersect C complement หรือเปล่าครับ
มันต้องคูณไหม PA คูณ PB
เดี๋ยวเราค่อยคูณ เอาสัญลักษณ์ก่อน เราคิดว่ามันคูณเป็นสัญลักษณ์อะไรคะ
สัญลักษณ์ที่ตายเหรอคะ
ไม่งั้นก็เป็น intersect D ครับ
สัญลักษณ์รอด
intersect D เลย
รอด รอด รอดก็ต้อง P A
คือตอนเนี้ย
intersect B ก็ PA คูณ
เราได้อันนี้แล้ว
PB คูณทั้งหลาย
เราได้อันนี้แล้ว รอดถึง50แล้ว ถูกไหมคะเราได้อันนี้แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เหลืออันนี้
หาสัญลักษณ์ตาย
ก็คูณด้วย
หาสัญลักษณ์รอดไหม
U P P D ครับ intersect T
ได้0.52
เดี๋ยวก่อน รอเพื่อนก่อน
อืม
Intersect D.
รอด
intersect D
อายุ50
50มันต้อง intersect B A intersect B
intersect ด้วย
ถูกไหมคะ
ถูกครับอาจารย์
intersect D
ก็เอาคูณกันหมดเลย PA
งงไหมคะ ทำไมต้องเป็น D dog
PB แล้วก็คูณ PD นั่นเหรอ
งงไหมงงไหม
ตาย50ทำไมถึงเป็น intersect D dog ด้วยล่ะคะอาจารย์อ๋อรอดถึง50ตาย60
ใช่ เพราะเป็น C ไม่ได้เพราะอะไร
เพราะ C มันคือรอด
สีมันคือรอด
สี่
ใช่
รอดห้าตาย
มันต้องรอดแค่ intersect D intersect inter เดี๋ยวนะ
รอด
เราจะ เพราะเขารอด
มันต้อง intersect B ค่ะอาจารย์ถูกแล้ว แล้วมันมาตาย50ถูกแล้วค่ะ
เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าตายในช่วง50 ถึง 60ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราเลยต้องเอามา intersect กับ D นะคะ ตรงนี้เคลียร์นะ ไม่เชื่อว่ายังมีคนงงๆอยู่แหละ
คือรอดเท่าไหร่ให้หยุดตรงนั้น เสร็จเรียบร้อยก็พอจะตาย
แล้วก็มา intersect ไอ้ที่ปีที่จับจะตาย
อ่า
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้จำว่ารอดไปถึงเท่าไหร่แล้วตายเมื่อไหร่
เพราะว่า
ก็คือให้หยุดตามไทม์ไลน์นี้
จ้ะ
ใช่ค่ะ
A intersect B
เนี่ย
เท่ากับอายุ 30รอดถึง50
เขารอดถึงแค่50
แล้วก็มาตาย
แล้วก็มาตาย
ก็เลยเป็น PD
เราเลยต้องเอา C ออกเปลี่ยนเป็น D dog แทน
0.8คูณ0.7คูณ0.4
อืม
ถูกต้องค่ะ
0.8.7.4
ก็เป็น PA คูณ PB แล้วก็คูณ
คูณ
PD
B C
PD
D
เท่ากับ 0.25
เท่ากับ 0.8 คูณ 0.7
คูณ 0.7 0.4
คูณ 0.4 เท่ากับ
0.256
0.224
ผิด 7คูณ .4 .224
นี่ โอเคไหมคะ
โอเคแล้วค่ะ
ยากเนอะ
ยากค่ะอาจารย์มุนตึบ
เรียนอะไรกันก็ไม่รู้
เรียนไปทำอะไรคะเนี่ยอาจารย์มึนตึบ
จะรอดไหมเนี่ยจะรอดถึง 60ไหมคะ
เออจะรอดจะรอดถึงเท่าไหร่เนี่ยจะรอดถึงเทอมนี้ไหมเนี่ย
60
ถ้าวาดก็ไม่งงนะคะ
มันต้องใช้การวาดช่วยค่ะแล้วค่อยๆแกะทีละก้อนทีละปม
เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์ให้เนี่ยต้องให้เยอะค่ะสอบ
เวลามอง
กว่ามันจะแกะกว่ามันจะวาดค่ะอาจารย์
คือเวลาสอบอะ เวลาแกะโจทย์อย่าเพิ่งมองทั้งข้อมองทั้งข้อแล้วมันจะมึนงงกับชีวิต
มองทีละ มองทีละท่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ให้มองเป็นท่อนๆไปค่ะแกะทีละท่อนทีละปมออกมา
ไอ้สำคัญที่ว่าไอ้ที่ท่อนเนี่ยมันจะตรงไหนละท่อน
<laughs>
มันจะตัดเป็นท่อนๆตรงไหน
<laughs>
อาจารย์บอกสอนรุ่นนี้ปวดหัว
โอ๊ยไม่ปวดหรอกค่ะเป็นธรรมดา สมัยที่เรียนนี่ก็อึนเหมือนกัน
อันนี้ซุปเปอร์อึนค่ะอาจารย์ triple เลยค่ะ triple อึนเลยค่ะ
ตารางมรณวิสัย